ไอ้แล้วมันยาก
ให้แหละ สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคนสุหม่องสุบอน
สบายดีอยู่ล่าง
โอ้คือได้ยินแต่สบายดีสบายดีทางหลังแท้น่ะ
สบายดี
ฮะสบายดีโว้โอ้คือเก่งเด้อเฮ้ย
มัน
ป้าที่โทสิไปใช่นะ
ไปเอางัว
ไปไล่งัว
สบายดีนั่นแล้ว
สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยหนูน้อยสบายดีปะลุงลูกทักทายสบายดีป้าลุงเร็วๆเดี๋ยวเฮ้ยไปโอ้ไอเข็มมาลิ้นน้ำพอไอเข็มก็ไอ้น้ำให้เรามาเล่นน้ำหนูน้อยเราอะเห็นไหมไอเทนก็มาแล้วผมถือห่วงยางว่าจะไปเล่นน้ำนะ
ห่วงยางไป
ห่วงยางเจ้าห่วงยางเพิ่นแล้วเพิ่นสูบบ่จักเพิ่นสูบใหม่บ่ได้ไปถามเพิ่นเบิ่งดูสบายดียามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยโพดโพว่าแดดวาดที่โทผู้บ่าวหมดลมยังเนาะพัดมานี่เนาะมื้อนี้ปาที่โทที่โทที่โท
สบายดีพี่น้อง
โดยน้องมอส
โอ้
แต่บุญบ้านบุญมา
มาวันนี้มีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงวะ
มีเดินว่ากว้างเลย
แปดเออเติร์ดเลย
เออ
โดย
คักแล้ว
ที่โทพี่น้องเอ้ย
อันถือกระท่อมเพิ่นนี่ก็คักดี
คักบ่ครับ
โอ้สุดยอด
เพิ่นถามว่าใส่งบเท่าใดจักซื้อเท่าใดบ่ไม่ลอยซื้ออันนี้พันปลายคือว่าซื้อหญ้านี่ครับ
หญ้าไผเป็นคนไผขายบัดนี้
หน้าบ้านนี่แหละครับ มันหมดเลยได้เดี๋ยวนี้บ่มีได้เดี๋ยวนี้
ผมเบิดทะเลเบิ่งกันอยู่เถียงกันอันนั้นกันเนาะเอาละฮะอยู่เถียงอยู่
เถียงนะบ่ลุงแหล่พาลุงเอาอยู่นะพ้อง
เออ
เขาเจ้าไผขายไผละ25ได้นี่25บาทเมื่อเอาบ่นะ
จอบมึงดูมาเลย
สายจวดบ่พอ
เราเดียว
บ่พอ7นาทีแล้วเนาะเมื่อนี่
เออเบิ่งความพร้อมของเทนน่ะยืมของอันห่วงยางน้องมาเล่นน้
เยี่ยมของไผนี่นะครับสวัสดีครับ ห้องน้องมิ้นบ่ห้องน้องน้ำ
น้องมิ้นเลย
ห้องน้องมิ้นบ่นี่นะจะพ่อน้องว่าห้องไผเนาะว่าซั่นเออนัดซุเพิ่นนี่ลงเอาปลาพี่น้องมื้อนี้ลุ้นกันลุ้นกันสิได้หรือบ่ได้
มีเซียน
<laughs> เสียนะบ่เสียลงไปร้อยว่าน่ะนะ
หัว
<laughs> อยู่แตกครึ่งเว้ย
ไกลไกลเต๋อบ่
กะไกลเติบอยู่อันน่ะ เลย
แถวนี้มีเน็ตมีเน็ตอยู่บ่
มีเยอะบ่ดาว โดยโดยโดย
มีอยู่เน็ตเบาดาว
กว้างเนาะเดินก็ได้
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เชื่อมเลย
กว้าง
เชื่อมเน็ตเบาดาวเลย
คิดว่าดินบ่ฮอดพุ่นได้บ่แล้วได้กว้างเติบ
ฮอดเออพี่ได้ไอ้เข็มสุดปากกล้วยพู้นได้ฮะ
เล่านะเล่าเจ้าบ่
โดย
อ๋อ
โอ้
ฮอดผู้บ่ปากกล้วยไปผู้
พูดแล้วผู้ มองตะนางฮะเด้มองหัวตะนางฮะ
เออ สอกแสกอัน
เออมันสกแสก
อืม
ดินนะมันดินบ่แม่นซี่แจงามปานใดนะดินนะ ดินมางอกหันมางอกนี่มางอกมาลงนี่อีกนี่ บัดตัวนี้พัด จ้อมนี่
เออ
แจ๊ดมานี่
มินนี่
โดยเอาน้ำมาให้เอื้อยเลยลูกขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยแขวเพิ่นออก
โอ้ น้ำกินเอาไปแก่เอาเองบ่
แม่นไอ้เข็ม ตุก10 บาทเอางาน
เออมาลืมเอาเสื้อไปเลยจะเอาเสื้อที่ไหนมาเปลี่ยนนะ
แต่ว่ากระตุกก็ต้องซื้อไว้แต่หาก
เออกระตุกเฮาอันนะเฮาซื้อไว้แล้วกระตุกนะเฮาซื้อมาหลายปี
ลืมเอาเสื้อมาอ่ะ
ไม่ได้เอามา
แล้วอัน
เออ
ลุงรัด
เมื่อเปียกๆอะ
ซื้อให้ ลุงรัดซื้อลงมาให้
<laughs> ใส่เสื้อน้องมินนี่มา
ฝากคนซื้อลงมา
ไม่เอา
แต่ปี2 ปีก่อนพุ่น
ไม่เอา
คันเฮามีตุกเขาเจ้าก็เฮาไปแก้เอาก็ได้
อืม
ราคารถเด้เขาเจ้ามาส่งตุก15เฮาไปเอาโรงงาน ตุกละ10 บาท
เออ
เทื่อละจักตุกจะไปแก่หกเจ็ดตุกนี้
ไปเหรอ เกมที่กันเหรอ
เออเจ็ดตุก ตุกหนึงว่าลืมเอามาแต่น้ำโมงมื้อนะ
อ่ะเอาไป
มีง่ายมึงด้วยลูก
ยิงแล้ว
บ่ให้พ่อดึงออกแขวบัดออกซ่อนเลย
สายๆเบิ่งดูยิงเบิ่งดู
มึงด้วยลูกให้นี่นี่
บ่ยาก
ให้ไปดึงให้เพื่อนนะ
หมอเขาเจ้า
ออกแล้ว
อืม
ออกแล้ว
อืมบ่งามเด้อกับไปป่า
มันโป่งซ่อนสองเหลี่ยมไปเลย
สามแล้วจีว่ะ
ฮะ
ที่เห็นสามแล้ว
ตัวที่สามออกเลย
เขาจังได้สอนน่ะ
โอ้ยสีแมนนะ
ได้ออกจากเล่มถ้าออกเล่มเดียว
ถอนหมอถอนนะ
เออ
หมอก็ถอนรั่วเลย
บ่เลย
อ๋อ
<laughs> เอ้ามันคอนตัวนั้นออกซ่อนเลยข้างในนะ
<laughs> เออ
ว่าแต่คน
โอ้ยยังวะ
เออ
กับบุจ้างอันพ้นมองบริเบิ่งน้ำมัน
แดดพี่น้องเอ้ย
มาพี่เช่นนับนะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้กระป๋อมจูดปลา
น้องไหนอ่ะ
กระป๋อมจุดป่าบ่มินี่ กระป๋อมจุดป่าบ่คือฮ้อนแท้มินี่
เออ ไปเล่นอ่างน้ำนะอ่างน้ำน้อง
อืม
ห้องน้องจิมมี่ ใช่
มันฮ้อนอันนี้เขาห้องแอร์แล้วแม่มินี่มันจะเย็น
แล้วมันซอดห้องน้องเลยลูกงุ้มลงดีๆงุ้มลงเล่นดีๆลูก อย่ามันแตกข้างนอกนะฮะมันห่อนได้เนี่ยโอ้ย
โอ้ย
แตกปุ้งเลยแล้วแหละ
นอนของแอร์เลยน้องกูมือ
โดยนอนห้องแอร์ว่าได้
ฮ้อนเนาะ
ห้องไอติงพังไปแล้ว
ฮะหมอเออ
แอร์ติงเสียแล้ว
เขาเจ้าว่าสิมาแปลงให้มาแล้วบ่
ยัง
ยังคือว่า
ยังอยู่
อันยังนัดอยู่ใช้ว่าซั่นสร้างแอร์ก็อยู่ มือหนึ่งอยู่บ่อนหนึ่งมือหนึ่งอยู่บ่อนหนึ่งไปเรื่อยๆบ่มาฮอดจักเทื่อ
เออโอ้ยสงสัยอีกหลังสงกรานต์พอแล้วคะแนนนะ
อืม
หมอบ่ได้อยากมาได้วานเนี่ยนะเฮาเมื่ออันนะ เมื่อ ส่งซีนวานนี่เด้เขาเจ้าขาเนื้อทางบ้านเฮานะบ่ดาว
อืม
500ก็ได้หลายเติบอยู่ก็ได้
สิ้นเบิ่งในรูปโอ้สิ้น
โอ้ยเสียดายอะว่ะ
เป็น
ใสงามเลยแบบ
ตาอยากจุติ
เอออยากกินเด้เออว่ะ
คักคักคัก
<laughs>
บัดอัน บ่ฮู้ใช่ว่า ไผขางัวก็
เขาเจ้าอยากสังฆทานเด้เช้านี่เขาเจ้าก็เลยเฮ็ด
อ๋อโดย
งัวบ่ใหญ่ปานใดดอก5-6,000 เออ6,000งัวนะ
อืม
ราคา6,000แล้วก็
ใหญ่กว่างัวแม่บ่
เฮาก็บ่เห็นแหมเฮาไปแล้วเขาเจ้าคั่วออกแล้ว สิลื่นน้ำเจ้าจักหน่อยหั้นแหละ
อืม
สีมันงามอยู่เดะ และ มันบ่พอกันดอก
ไปทำได้
ซ้ำนะก็ได้
สนามดูพ่อกันเนาะ
อืม
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่
ตัวนึงชอบโต
ถ้ารอพ่อน้องเทนพี่น้องเนาะน้องมอดกำลังมาเอาอยู่ ส่วนบ่ไข่ก็ยังบ่ว่างเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องอันน้องอาร์ตี้ก็ได้
อืม
แม่น
ยังบ่สำบายยังบ่หันอยู่จะว่ายังถ่ายอยู่ว่าซั่น
เอายังเจ็บท้องนี่แหละเจ็บท้องนี่แหละ
เออเก็บมากลับมาคือเก่าอีกแล้ว
เขาบ่ได้ไปขูดน้ำกุ้งกองอย่างชาติมันนะฮะมันกิน กองอย่างชาติกอง ขูดเอาน้ำกุ้งมาแซ่
อืม
น้ำ
ได้เป็ดอีกเอาเป็ดลงไปเลยนะมินนี่
อืม
แล้วนาง
เอาเป็ดลงไปแล้วนะแก็บแก็บเลย
ถึกใจมาอยู่ดอก มื้อน่ะก็เปิดให้เล่นโบ๊ยตั้งแต่เว้นจนค่ำมาเล่นนะอ่างนะ เด้หมอหนึ่งหมอน้อยๆนะซาเล้งนะหมอน่ะก็ป้าหมอก็มักเล่นเด้นะ ตีแต่เอื้อยบ่เล่นน้ำแล้วหมอก็ได้ เล่นน้ำมันพัดเตี้ยเนาะเขาเปิดน้ำใส่ท้ายมันได้กินน้ำนะ <laughs> มันตีงไปได้บางเทื่อมันพวกนี่ตามมันก็หึมลงน้ำมันก็อิ่มน้ำเลย <laughs> มันน้อย
บ่แม่นนั่นแหละ
เซไปมาได้ก็ห่วยได้กินน้ำ <laughs> หากบ่ได้ถอย จนมืด
หมดยามใดก็ไปแก้เอาบ่น้ำนี่
แม่น
เออใช้รถซุปเปอร์คาร์ลงไปเอา
ไปแก้เอาหลายสุดเติบเลยเด้เนี่ย เออซุปเปอร์คาร์แล้วไปเอาพี่น้องเอ้ยวานนี่ก็ไปแก้เอา
อาศัยแต่ว่ามันบ่ไกลปานใดเนาะ
โดย
ไม่ได้ไก่แล้วในชาติ
ซาเล้งมันยังบ่ได้ซ่อมอัน
เออ
น็อตอันนั้นมัน บ่ทันอันนั้นไอ้เข็ม
คักอันนี้เนาะบ่อนอันนี้ก็เฮ็ดแบบโมเดิร์นน้อยๆเด้
ลงบอลไว้ ทรงโมเดิร์น
ส่งมาเด้อ
<laughs> เบิ่งคักๆได้ไอ้เข็มนะ
มาเด้อรุ่นเก่าเลย
โมเดิร์นได้เนี่ยนะบ่ธรรมดาได้ หากบ่หลายสั้นบ่หลายหลืบไปได้ดอก
มีไผนอนอยู่บ่ซั่น
บ่มี
อ๋อยังกลางเว้นน่ะมาอยู่นี่เนาะ
เออเว้นมาอยู่นี้ ถ้าแม่ได้นอนนั่นนี้เราก็ได้ เขตเราเป็นไอนี่
อ๋อโดย
เป็นไอมา2-3มื้อเลยนี่เพิ่นก็มานอนอยู่นี่แหละผู้เดียวเพิ่น
เย็นเนาะ
มันเย็นแล้ววะ
อืม
พออยู่ได้กลางคืน
นอนในผัดเปิดพัดลมใส่ร้ายผัด
นวลรับดี มันเย็น
ไอ
เขาใน
ไอเออ
บ่ไหว
เนาะ
เป็นไอ
ไอ
แม่
ตื่นมาแล้วจะเป็นอะไรได้ถือพัดลมนะแบบมัน
เปิดใส่ลูก
นั่น
จะสิเล่นว่างไหน
ใช่ร้ายพันเนี่ยไอ
สิเล่นอยู่นี่
นอนอยู่นี่แหละแค่นี้เขาเปิดพัดลม
เจ้าหน่อยเทนก็ลงเล่นน้ำเลยเจ้าสิเล่นกับไผ เล่นคนเดียว
อืม
ตาทิเถอะ
อยากเล่นน้ำแล้ว
อยากเล่นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยหนูน้อยก็ได้
มาแล้วหน้าสาดมาปูแล้วก็ลง
อืมอยู่
ข่อยแซดไปเจ้าบ่อ่านใช่บ่ไอ้เข็มเอาเครื่องของน้องมอสแซดไป
ก็ได้แหนะ
เอาแหมาเนี่ยเด้อว่ะ
คุณมาเฮ็ดลงได้ แหก็แหขาด
มา เออ
มี
แนะนำดีแท็กมี
จักด่างแหนี่ลงไปจักด่าง
แต่ว่าดีแท็กก็มา
ตัวของเขาลุงก็แหข่อยนี่แหละ กับแหลุง ประมาณ3ดัง เดี๋ยวได้สิโทรไปให้หมอมอสเอาอัน แหดำน้อยมาเติมอีกมันหลายด่างแค่นี้
โทรบ่เพิ่น
มันจะเห็นปลาคอใหญ่แน่นะคันแหบ่หลายด่างบ่จะพ่อมัน
โทรดูให้ยันโมมาก่อน
รี เลย
โอ้ยมาแล้วปั่น
ฮะ
ลบมาแล้ว
ไวปานนั้นบ่เฮ้ย
หมดเลยสิ่งขนาด
โอ้ยมันบ่พอ
มอดซี่
อันนั้นนะมอสนะ
เจะโหลดคลิปบ่ เบิ่งโหลด
ดี
โทรหาน้องมอสก่อนพี่น้องแป๊บหนึง
มันหลายมือแล้วค่ะมันบ่ได้เติมลม
ปาเธอ ถึกใจเด็กๆพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน เอาห้องน้องเจมี่มาเล่นอีกน้องแตกของน้องเลยลูกเอ้ย เสียเงินให้เราได้นี่
เครื่องคนละสั้น
จักเท่าไรไอ้เข็มจะซื้อนะของเจ้านะ
ถ้าสองสั้นนะซื้อ200,000
400 มั้ง
3 สั้นอันนี้2 สั้นนี่เด้ซะ
ประมาณ
อันนี้น่าจะ 200,000
แสนปลายแหละ
อันนี้แสนปลายไอ้เข็มวะ
350ตัวที่ซื้อ
350กับ170,000กว่าพันเนาะ
เออ
เกือบ170,000กว่า
มันมีเครื่องเป่าอยู่สะ
จากได้
บ่มีนะ
ไปสูตรกันนะ
ไปสูบอยู่หั่น เขาตรง
เออ
เอามาแล้วเขาก็ไปสูบอยู่หั่นมาลง
น้องเติ้ล กำลังมาพี่น้อง น้องเติ้ลลุงเทนแล้วก็ลุงบอยแล้วก็แม่ติ๋ง4 คนอยู่เพิ่นบ่รู้อะไรกำลังมาตอนนี้ ขี่รถใหญ่มาว่าซั่น แชทมาบอกป้าบอกลุงว่าเปิดแอร์ถ่ารถว่าซั่น
หารถมันยังเย็นน้ำถ่าย จะนั่นก็น้ำลาย
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาเลย
ป้าพี่น้องบริการ น้องเติ้ลมาฮอดแล้วพี่น้อง
เจ๊หน่อย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมรอบไหนนี่
ครับผม ครับผม
ดาราต้องมาหลังเขานี่แหละ
ป้าดาราดังต้องมาหลังเขาเนาะ วาดที่ทั่วร้านชายน้อย
แล้วมาแล้ว
รับป่ะ
บาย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 
โอ้ยใช้กล้องนั่น เอาเลย
ต้น
<laughs> มือถือลม
ยันประตูนะเดี๋ยวประตู
น้ำสวัสดีค่ะจ้าโอ้ย
รับอยู่ก็ได้
เพื่อน
ร้อยเปิดของเอได้ร้อย
รับปุ๋ยปุ๋ยเลยน้องเติ้ลเนี่ย น้องเติ้ลรับปุ๋ยปุ๋ยเลย บาดที่ทั่ว ว้าว
สายไปสาย
เป็นไร
เชิญเชิญ
หอนจริงๆเลย
อ๋อจะไปจะได้หรอ
แล้ว
<laughs>
ขอบคุณหนาพาน
โอ้นึกว่าน้อยมา
หา หัวหน้าล่าพาไปตามหาตอนได้เตียแล้ว
ป้าตัวน้อยสักที่เคี้ยวเท่านี้นะ วะ
เรามาของเขา เรามา
เคี้ยวให้
เอาหนึ่ง
เล่นน้ำมันฮ้อน
เมื่อจะนี่
โอ้ย
เออหลับเฉยเนาะ
วัว
ไปเล่นสวน
ให้น้ำ
ให้
เอาควายเข้าคอก
ให้น้องมอสมารับพี่นกเมื่อกี้นี่ครับผม
จะเอาไปให้น้ำวัว
ไปน้องมอสว่าไม่เห็นเอาเทนเลย เอาเทนเหี่ยเขาบอก
จักเสียเฮียไปใส่บอก
จักเหี่ยไปใส่เลยครับ
ทางไอเทนไปตามหาบูเห็นไปแล้วเทน
ไปแล้วพี่เทนบอก
ดู
เปิดเลี้ยวมากครับไม่เห็นอยู่พี่
10 บาท
ตอนเต้นไปเรียกลุงกำลังไปให้น้ำวัวข้างล่างด้วย
อ๋อครับ
ให้น้ำวัวที่ต้นมะม่วงตรงนู้นน่ะ
ครับครับ
ของวัวของ
แหวะไปเอาน้ำ
ป้าดำน่ะ
ครับผม
มากินดีกว่ากินข้าวดิ
<laughs>
เดี๋ยวให้ของน้อง
เอาเตาลงไปก่อนดู
โดย ป้าเริ่มยกขบวนเริ่มยกขบวนไว้สนิทก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้เนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุวรรณขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ
ทาง
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องลงเจอกันอยู่น้องหมดเลยพี่น้องเนาะ